คำขอนะครับ ต่อเนื่องจากเมื่อกี้เลย สิ่งที่อยากจะขอซึ่งกันและกัน คือเรื่องอะไรครับ
แม่รู้สึกว่าการเป็นแม่ลูกกันเนี่ยถึงแม้จะเป็นแม่ลูกกันเนี่ยถ้าอะไรที่เราคิดว่าเราขอแล้วเขาจะลำบากใจเราก็ไม่ควรจะทำให้คนที่เรารักลำบากใจ
อืม
แต่ก็ปรากฏว่าเฮ้ยมันก็เขาก็ทำให้เรานะ
อืม
ก็มีหลายๆอย่างที่เราคิดว่าเราไม่ควรพูดแต่ว่าเขาก็ทำให้
อืม
อาจจะเสียวนิดนึงนะแต่ว่ารู้สึกเหมือนขอให้แบบเวลาช่วงเนี้ยมันนานเท่าที่จะนานได้ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะอยู่ไปตลอด เราก็ไม่สามารถที่จะแข็งแรงแบบนี้กันไปได้ตลอดไม่สามารถที่สนิทกันได้แบบนี้ไปตลอดหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้แต่รู้สึกว่าเรา happy ในทุกวันนี้แล้วก็อยากจะขอให้เวลาเนี่ยมันนานเท่าที่มันนานได้
อืม อืม
เสียววะเสียวนิดนึงนะ
ผมรู้สึกว่าดีนะกับคนที่รู้สึก happy กับปัจจุบัน เรารู้สึกว่าเนี่ยมันก็เป็นของขวัญที่ดีที่สุดละที่เราอยากจะให้มันอยู่ไปนานๆแล้วก็กลับมาที่ สิ่งที่คุณแม่พูดเมื่อกี้เนี่ยก็กลับไปเหมือนคำตอบเรื่องคำว่ารักเมื่อกี้เลยคือถ้าสมมติเกิดการกระทำหรือว่าเวลาที่ใช้ด้วยกันมันมากพอแล้วคำว่ารักก็ไม่จำเป็นเหมือนกับถ้าสมมติเกิดเราอยู่ด้วยกันมากพอแล้วรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องการอะไรโดยที่ไม่ต้องมานั่งขอพูดกันทุกวันเนี่ยบางทีคำขอ แบบต้องนั่งลงคุยแล้วขอกันน่ะมันก็อาจจะจำเป็นน้อยลงถ้าเราใช้เวลากันอยู่เยอะเป็นปกติอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับดีมากเลยครับ